สวัสดีครับทุกท่านที่มีความรักและชื่นชอบในนาฬิกาครับวันนี้ร้านตลาดนาฬิกาก็จะมารีวิวนาฬิการุ่นพิเศษจาก seiko นะครับเป็นกลุ่มของ seiko coctail นะครับสีพิเศษ มีรูปร่างหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวมาเริ่มต้นชมรีวิวกันเลยนะครับ หน้าปัดสีสันสวยงามสีออกโทนชมพูโอรสเรือนนี้นะครับเป็น seiko Cocktail Time นะครับ Tequila Sunset Limited Edition รหัสรุ่นคือ SRPE สี่เจ็ด เจ หนึ่ง นะครับ เป็นนาฬิกาที่มี พิมพ์คำว่า Made in Japan ที่ตำแหน่ง หกนาฬิกาด้านล่างนะครับ เรือนนี้จะเป็นตัวเรือนสแตนเลสขนาด สามสิบแปดจุดห้า นะครับเรือนไม่ใหญ่เท่าไหร่ ก็สำหรับผู้หญิงใส่ก็ได้เรือนนี้หรือผู้ชายที่ข้อมือไม่ใหญ่ นักนะครับ รุ่นนี้ผลิตจำกัดจำนวนเพียง ห้าพัน เรือนทั่วโลกนะครับ หน้าปัดก็ดีไซน์พิเศษเป็นแกะลายสามมิตินะครับ สวยงามมากๆออกโทนสีชมพูมากับสแตนเลสสตีลแบบ ลายสายถักนะครับย้อนยุคหรูหรา ตัวเรือนก็จะมีความหนาที่ สิบเอ็ดจุดแปด มิลลิเมตรนะครับเม็ดมะยมก็จะมีปั๊มสัญลักษณ์ตัว S นะครับผม ด้านหลังเป็นฝาหลังเปลือยโชนกลไกนะครับ รุ่นนี้เป็นกลไก automatic สี่ อาร์ สามห้า ยี่สิบสาม Jewel สำรองพลังงานได้ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด ชั่วโมงครับ สามารถขึ้นลานที่เม็ดมะยมได้นะครับเครื่องเดินเรียบดี สามารถแฮกเข็มวิได้เมื่อดึงเม็ดมะยมนะครับ กระจกรุ่นนี้เป็นกระจก Hardlex Crystal นะครับแบบ โค้งโดมย้อนยุคครับผม สวยงามมาก ด้านหลังก็จะเป็นโรเตอร์สีทองนะครับโรเตอร์ใหญ่นะครับทำให้การแกว่งขึ้นลานของเรา เป็นได้อย่าง ประสิทธิภาพยอดเยี่ยมนะครับ ด้านหลังก็จะมีสลัก หมายเลขประจำเรือนนะครับที่ด้านล่างเนี่ยครับผลิตจำกัด ห้าพัน เรือนทั่วโลก Limited Edition นะครับ สายเป็นสแตนเลสแบบถักนะครับก็จะเป็นแบบ ล็อกสองชั้นแบบนี้มีสวยมากๆเลย เวลาขึ้นข้อก็สุดยอดครับ นี่ข้อมือ ของแอดประมาณสาม หกจุดห้า นิ้วนะครับก็ใส่ได้ สวยดี นาฬิการุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกล่องและใบรับประกัน เป็นกล่องรุ่นพิเศษนะครับ แบบนี้ แล้วก็มีสายแถมเป็นสายหนังแท้จาก seiko แถมมาด้วยในแพ็กเกจนะครับ รุ่นนี้จะเป็นสายหนังแถมจะเป็นสายหนังสีน้ำตาล เป็นหนังแบบ buckle นะครับ ด้านหลังก็จะมีสลักมาให้เป็นสลักแบบมีเดือยเลื่อนนะครับ ทำให้การเปลี่ยนสายเป็นไปได้อย่างง่ายดายไม่ยาก สายหนังแท้แถมมาในชุดให้ ราคาเรือนนี้นะครับก็จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทนะครับ ส่วนลดก็จะสอบถามได้ ในรุ่นนี้ทำออกมาสองสี อีกสีหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าเป็น seiko Cocktail Time รุ่น Frozen Margarita นะครับ รหัสรุ่นก็คือ SRPE สี่เก้า เจ หนึ่ง นี่สีเรือนนี้ก็สวยมากเลย ออกโทนฟ้า ยิ่งมีลวดลายนะครับ บนหน้าปัดแบบละเอียดสุดยอดแบบนี้ สามมิติแบบนี้ยิ่งทำให้นาฬิกาเรามีความสวยงามโดดเด่นมากขึ้น สองสีนี้เหมาะสำหรับเป็นของฝากให้กับคุณสุภาพสตรีก็ได้นะครับ เป็นของฝากล้ำค่า เป็นรุ่น limited ด้วย หรือจะเป็นคุณผู้ชายใส่ก็ได้ นี่ครับ ขึ้นข้อก็สวยงาม สีสันสดใสนะครับ น่าสะสมมากรุ่นนี้ นาฬิการุ่นนี้ก็จะมีสายแถมเช่นกันนะครับ SRPE สี่เก้า เจ หนึ่ง ก็จะเป็นสายออกโทน ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะเป็นออกโทนน้ำเงินเข้มนะครับ สายแถม นี่ครับ สามารถเปลี่ยนสายเองได้เลยนะครับผม สินค้าก็จะมาพร้อมกล่องและใบรับประกัน แล้วก็คู่มือการใช้ครบชุดนะครับ ประกันศูนย์บริษัท seiko ประเทศไทยจำกัด หนึ่ง ปี ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง เก้า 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 สอง นะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ ที เอ แอล เอ ดี เอ็น เอ แอล ไอ เค เอ นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลย เดี๋ยวทางร้านจะมีส่วนลดพิเศษให้ทั้งสองรุ่นเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ทางร้านตลาดนาฬิกาขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ หากท่านต้องการติดตามนาฬิการุ่นใหม่ๆ หรือต้องการติดตามสาระน่ารู้เกี่ยวกับนาฬิกาก็กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ